สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีวันที่ เก้า กรกฎาคมปี หกเจ็ด นะครับ มาดูในสูตรตัวเลข สอง ตัวนะครับที่เข้าในงวดที่แล้วนะครับ แล้วก็มาดูในงวดนี้นะครับมาคาดเดาตัวเลข สอง ตัวกันต่อนะครับ ในวิธีการนะครับก็จะไม่ทบทวนเยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ก็จะให้ท่านผู้ชมดูจากงวดที่แล้วในตัวอย่างของงวดที่แล้วนะครับ ที่เราได้เลข ศูนย์สาม นะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ โดยนำเลข สอง ตัวล่างนะครับ มาบวกกับเลข เก้า สาม ตัวนะครับ แล้วก็ในงวดที่แล้วเราก็ได้เลข สามหนึ่ง บวกกับเลข เก้าเก้าเก้า นะครับคำตอบก็คือเลข หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นะครับ แล้วก็ตำแหน่งหลักสิบนะครับ เลข สาม นับลงมา สอง ตำแหน่งจะได้เลข สอง กับเลข หนึ่ง นะครับ เราก็จะมาจับคู่กันได้เลข ศูนย์สาม นะครับที่มาเข้านะครับ แล้วก็มาดูในงวดปัจจุบันนะครับ เราก็จะได้เลข แปดเก้า บวกกับ เก้าเก้าเก้า สาม ตัวนะครับ แล้วก็มาจับคู่ตามแพทเทิร์นเดิมที่เข้านะครับ ก็จะได้เลข แปดแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แล้วก็ แปดหก นะครับ ในตัวเลขในทรงนี้นะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบจากงวดที่ผ่านมานะครับ ถ้ามีเลขล่าง ลงท้ายด้วย แปดเก้า นะครับ ตัวเลขจะไม่เข้าในหมวดนี้นะครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับของหมวดตัวเลข สอง ตัวล่างที่เหมือนกันนะครับ เลข แปดเก้า นะครับ ในงวดต่อไปนะครับ ก็จะออกเลข เจ็ดเก้า กับเลข หกหนึ่ง นะครับ ถึงยังไงก็แล้วแต่นะครับ เป็นเพียงความคิดส่วนตัวนะครับ จากการเปรียบเทียบเฉยๆนะครับท่านผู้ชม อะไรก็เป็นไปได้หมดนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็หาเหตุผลมาอ้างอิงสักนิดนึงนะครับ ในการนำตัวเลขไปเสี่ยงดวงนะครับ จัดกลุ่มตัวเลขออกเป็น สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มเน้น ก็จะได้เลข เจ็ดแปด เจ็ดเก้า หกหนึ่ง หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ นะครับ กลุ่มรองเป็นตัวเลขตามสูตรเดิมนะครับ แปดแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดหก นะครับ ดูแล้วก็พิจารณาก่อนนะครับท่านผู้ชม ถ้าชอบเลขตัวไหนค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมและผู้ที่กดติดตามนะครับ บุญนำพาเทวดารักษานะครับ ขอให้ประสบความโชคดีอย่างต่อเนื่องนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ